นี่พี่น้องตอนนี้บาสกลกะมาเปิดคลิปอยู่แม่น้ำเซโลนนะเพียงเนาะสบายดีเด้อสบายดีสวัสด,ดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสักครู่ทุกคนเนาะมันี่เข้ากำลังเสริเลินทางไปขามไปบ้านคำหยาดพี่น้องเดี๋ยวไปเบ่งน้ำกันพี่น้องทางยามพุ่นนี่มันสิเป็นแนวไรนเนาะเขากะ มีภารกิจสิขึ้นไปวันหน้าหัวผู้เหมนเดีพี่นอ้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปซ่มนั่นกันมาเขาสิไปใส่เด้อพี่น้องการเดินทางไปกับสี่ลำบากเนี่ยนาะเพียงเน,เน,เนาะเพราะว่ามันบ่มีครัวเลยเนาะบ่บบบ่ม,มีสะพานใหม่ไผ่คือยามแหลงพี่น้องหน้ำกับปิตรยานแต่ละคนตีพวกเขาขี่เหือกด้ยินงไม่ใหญ่อันนั้สูงก,กันบางตอนเทามาพี่น้องเพิ่นงมา ทางบ้านค้ำหยาดยากงาดพวกสูสิไปเห็ดย่างคนว่าบัไปบัไล่พี่น้องนี่พี่น้องรถขั้นเดียวเพิ่นกระบอกขาไม้และจะคลองแหลนเถื่อเพิ่นเพิ่นกระรอกทาผูโดยสารขืนได้ร้ายนี่สมหน้าทีคนผ่าขิดเนาะว่าสกุลคนโกสัญญาบานทาพี่น้องสิขามไปบ้านค้ำหยาดพี่น้องเมืองสนาสมบูรณ์เน่านี่แหละแข่งจำพศพี่น้อง ันมาทางหากหลายเดียวบ้าสกุลกะทิไทยดีวิวทางไปในนอทางในมูบ้านบ้านขาหยาดหอดบ้านหน้าหัวผู้หุ่นหุ่นหุ่นเด็พี่น้องบ้าเขาสิไปเห็นยังอ่าไปเบ่งไปสมกันพี่น้องนี่ไปไเนไไป

มอสมอน,มอนลงโอลยท,ท,ที่แจ้งาี่ดินกี่งกียวท่น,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 น่ามน้เบิมเติมพืชเนาะมันไกับึ้นเนาะโอกนนแจ้งลาพิจนาดีนะ

กเทีบ่บวกเนียดขากเกยหุ่นห่นอ,อ,อ๋อขีงห้องแบบอยู่เรียบประมุ่งเลยร้ม,มากนะอืมขินเท้า พันน่ะจะเอาได้แหละโอ้สตาร์ทได้ปุ๊บเลยพุ่้ 8เนาะแล้วมันใส่อันนั้นมา นนี่พี่น้องตอนข้าก็ขืนมาจากทาเหือแล้วเนาะนี่คือทางในหมู่บานบานคำหยาดพี่น้องทาาหันดีเวททางดีกันเวดแล้วยังจะทางยาพี่น้องเวโ,โทษทาาเอ,อ้ทางมีตะกีตมขีด,ดินพี่น้องนี่ยังว่าม่ไงนะั่นมานี่แล้วยังไงกวห้ำเอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งทั้งหลายแห่งสีลายบ่นว้อยมานี่ครับเหมือนมาเลื้อยมาเตื่นพี่น้องตอนเหตุที่เฮาสิไปยังเฮากับย้อนเสลยกันตอนชีสุดขีป,ปุ่นนะ่ยพี่น้องว่าเฮาสิไปยังเฮาเลินทางมาบ้านคำหยาดนี่แหละก็มีเหตุผลอันหนึ่งพี่น้องเพราะว่าเฮาสิไปซื้อหมูนะเพียงเนาะอยู่วันหน้าหัวผู้ซื้อหมูมาเดียงนี่แหละพี่น้องซื้อหมูมาเดียง เลียงวัวาเหลียงควายมันตายลายพี่น้องมันรูปเลยเนาะบาสก,กุลกับคือโล่งลิปให้เบิ่งกันเลยพี่น้องพราี่รูปอยู่ประมาณอยู่สามสี่หมื่นบาทพี่น้องก็งเป็นเงินไทยกันเป็นเงินกีบกับมันอยู่ทาบปลายหลานกับเดินทางไปซื้อโมราคากับพ่อพ่งเนี่ยพี่น้องโมอยู่วันหน้าหัวผู้เนี่ยมากับทีมงานเ่าสองคนหน้าไก่กันพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันมาเาเสียวจากตัวเนะาะเดี๋ยวบาสกุลชี เสายผากละไรก็สิทายวิดีโอไปเบิ่งว่าทางมันอยากทำไรนี่กระทางในบ้านคำหยาดนี่แหละ เห็นน้ำแน่เพระาะแต่ว่าแปลงทาง่างหายเพิ่นเห็นปะอ๋อต <laughs> า้งเมื่อหน้าหมัดดุดเข้าเที่ยวทังไนเขาขืนแสบมาเลยแต่ท่านหนิดดุดน้องดุดย,ย่า,นนายนะอย่เขาไม่ได้ไปสองนี้ <laughs> นี่ทุกคนทางที่ว่าสกุลถ่ายมึงหนึ่งนี่มันทางบา้านคำหยาดเนาะ นี่คือทางไปบนหน้าหัวผู้พี่น้องโอ้ทางเขาก็ดีเลยเด้อว่าสก,กุลก็บอดายมาหลายปีเลยพี่น้องบนหน้าหัวผู้เนาะโอ้ทางเขาขักเลยพี่น้องบุคือทางบ้านคำหยาดนะทางคำหยาดคือบางหนึ่งนี่ไม่หญ่นะว่าโอ้ทายเขาเบิ่งเน่พอไหนเขามาแปลงทางให้ไปใช้กับขี่ตลดไทยแล้วว่สิไปตลาดกับขี่รถไทยขี่รถจักรบุหรี่คือเขากับบุคคยมากเขากับเคยเอารถจักรมาก บื้นมากพี่น้องเลยเพื่อมาสื่อหมูไปเดี่ยงพี่น้องนี่มัวสองตัวพี่นัทนี่ไปทำอะไรทำอะไร นี่ตอนเขาซื้อเลยพี่น้องโตละหนึ่งล้านกีบเนาะประมาณอยู่พันหานยละคันเป็นเงินไทยกับพี่น้องประมาณอยู่พันหาเนาะการราคามันพอพังเนยพี่น้องเขาก็ได้ซื้อมาเดียงอยู่นี่แหละปล่อยใบหน้าเขาหนีเละพี่น้องผูกนอนผูกก้นเนาะหยันไปรุดเขารุดยังครับพี่น้องการพอซื้ออยู่เลยพี่น้องเขาซื้อมาเดียงเนาะพอให้มันกินเขากินยังนี่งูเอากระเรือแตะซัะ เลี้ยงงัวมันเสียงลงทื่นได้พี่น้องเลี้ยงมูนี่เนาะตายนี่จะเป็นจะจะซื้อตรงไหนกินข้าวกินข้าว้านไหนอันที่ดิอ่ะอันที่ดิลานกี่ดิอ่โอ้ลูกไพะจ้ะนั่งอดอาปูกึ้นนะปูกี่สายปูกึ้ยเต็มสลัก ごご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 ご